เราใช้ fitment แบบเดิมๆของตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ feeling ขับจะดีนะครับผมได้ balance ตัวเดิมของรถนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลของตัวรถเดิมๆนะครับ แต่ก่อนเนี่ยต้องซื้อรถเป็นล้านเลยนะครับ ถึงจะมีระบบกันหมุนกันพลิกคว่ำให้นะ Ford เราใส่มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเบียร์พาพี่ๆไปชมกันนะครับ พี่ๆสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าแต่งแบบไหนเนี่ยจบนะครับ จบที่สุดไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเบียร์พาไปชมคันนี้เลย Ranger XLS เกียร์ออโต้6 speed นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Raptor นะครับก็คือเรา custom กระจังหน้าชายกันชนหน้าเนี่ยของเก่าเก็บกลับคืนให้กับพี่นะครับเผื่อเวลาเบื่อเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นหน้าเดิมได้นะครับ อันนี้กระจังหน้าเลือกสีได้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีดำชายกันชนสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟ mini light bar ด้านบนเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับตัวนี้เป็น LED reflector นะครับ ตัวนี้มีทำงานเปิดปิดออโต้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ครอบไฟหน้าให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชายด้านล่างนะครับ ตัวนี้สีดำแบบนี้เลยนะครับ เลือกสีได้เป็นสีดำหรือสีบรอนซ์ก็ได้แล้วแต่พี่ๆเลยนะ ตัวนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรเลยนะครับ เครื่องเล็กแต่ให้แรงม้าแรงบิดเยอะนะครับ เทียบเท่ากับแบรนด์อื่นเนี่ยเราแรงม้าแรงบิดเยอะกว่านะครับ แล้วก็เวลาต่อภาษีเนี่ยต่อภาษีถูกด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นซุ้มล้อแบบ Raptor เหมือนกันนะครับ ออกแบบมาให้รับกับตัวชายกันชนด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ก็ออกแบบมาสวยงาม ให้มันเข้ารูปกับตัวด้านด้านของเขาเลยนะแล้วก็ล้อแม็กนะครับเราอัปเกรดจากล้อเดิมเนี่ยขอบ 17 นิ้ว เราอัพเป็นขอบ 20 นะครับ เป็นลายมาเวลสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยางดีเซนติ AT วิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะครับ 275/55 ขอบ 20 นะครับ เราใช้ fitment แบบเดิมๆของตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ feeling ขับจะดีนะครับผมได้ balance ตัวเดิมของรถนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลของตัวรถเดิมๆนะครับผมแล้วก็ให้ความประหยัดด้วยนะตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าพี่ๆชอบแบบยกก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่จบในเรื่องของ budget ที่เราแถมให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้ายกขึ้นเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนปีกนก เปลี่ยนโช้คอัพนะครับ หรือว่าอาจจะบานปลายในเรื่องของหลาย ๆ อย่างนะครับ ทีนี้พี่ๆอยากได้แบบไหนก็ชอบแบบไหนก็ทักมาหาไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจบแบบนี้จบ เพราะว่าเราแต่งให้ฟรีนะครับผมอ่ะด้านข้างเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ อันนี้ก็เลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้พี่ๆชอบแบบไหนก็แจ้งเบียร์มานะครับ เป็นเข้มบานหน้าหรือว่าอ่อนบานหน้าเข้มรอบคันได้หมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมชอบนะ แนะนำเลย roll bar แบรนด์ Outlander นะครับ roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย แล้วก็มีไฟถอยให้ด้วยนะ เป็นทรงแขนยาวนะครับ แบบนี้เลยเหมือนตัวค่ายดังนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันจับต้องได้นะตัวนี้แล้วก็ใส่แถมไปให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากๆยินดีจัดให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เรามีฝาท้ายกระบะออกแบบมาใหม่นะครับ มี curve มีเว้าเหมือนตัว F150 มีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็มีกล้องถอยให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราปั๊มคำว่า Ranger ลงแผ่นกระบะนะครับทำให้กระบะเราดูแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ดูบึกบึนขึ้นด้วย โช้คนะครับ ข้างหลังเนี่ยวางอยู่นอกคัสซีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมิติตัวรถใหญ่ขึ้น balance รถดีขึ้นนะครับ เวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งเนี่ยบวกกับโช้คที่เป็นวางสลับนะครับ ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นแล้วก็กระชับขึ้นด้วยนะครับโอเค มาดูด้านในกันนิดเดียวครับ ภายในนะครับ ตอนนี้เราอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นเบาะหนัง ก็ทำเป็นเบาะหนังตะเข็บสีแดงนะครับผมแบบนี้เลย โอเค เป็นทรงโอบกระชับด้วยนะครับ ก็เวลาพี่นั่งลงไปเนี่ยก็รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับ เวลาขับขี่พวงมาลัยนะครับ เป็นไฟฟ้าของเราเป็นเจ้าแรกนะครับเจ้าเดียวด้วยที่ให้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%มีระบบ pull diff ชดเชยการส่ายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็จอตรงกลางนะครับ เป็นจอ 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ดึง Google Map มาโชว์ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งสตาร์ทเครื่องจากทางไกลได้ดูคุณภาพน้ำมันเครื่องยนต์ผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ตัวนี้มีกันหมุนกันลื่นให้ครบเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยต้องซื้อรถเป็นล้านเลยนะครับ ถึงจะมีระบบกันหมุนกันพลิกคว่ำให้นะ แต่ตอนนี้นะครับ Ford เราใส่มาให้แล้วนะครับในตัว 889,000 บาท เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แอร์แบ็กมีถึง 6 จุดเลยนะ Ford ให้ แอร์แบ็ก 6 จุดตั้งแต่ตัว 4 ประตูทุกรุ่นนะครับผม ระบบการขับขี่นะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมด มีโหมดปกติ โหมดถนนลื่น โหมดลากพ่วง โหมดประหยัดนะครับ มีให้ครบๆเลย 889,000 บาท แต่งฟรีแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับผม ถ้าชอบก็ทักมาหาเบียร์นะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ